อัปเดตเนาะค่ะพี่น้องอัปเดตหลังจากที่มื้อเช้านี่ มื้อเช้านี่ถ่ายกับให้เบิ่งเนาะค่ะทีนี้ถ่ายวิดีโอเริ่มต้นให้เบิ่ง น้ำท่วมระเนระนาดหน้าบ้านแม่นบ่จ้าตอนนี้เขาก็มาขุดแล้วเนาะค่ะ แต่ว่านี่ก็เปิดให้พี่น้องให้เบิ่งบ่ได้เด้อจ้านี่ โอ้ฝรั่งเพิ่นก็เฮ็ดงานหนักคือกันเด้พี่น้องนี่มือล้วนๆนะคะขุด ขุดนี่แล้วเพิ่นก็ไปขุดหม้องพู้นจ้ะ มื้ออื่นเขาก็สิกลับมาเฮ็ดใหม่เนาะค่ะกลับมาเฮ็ดอีกจั่งสิแล้ว ก็อัปเดตให้เบิ่งนะคะตอนนี้หน้าบ้านก็ แห้งค่ะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ในสภาพนี่แหละพี่น้องแต่เช้าเท่าสวยได้นี่ตั้งแต่ตอนเช้าเลย ตอนนี้ก็บ่ายสามกว่าแล้ว เขาต้องไปขุดอีกที่หนึ่งพี่น้องเพราะมันปิดน้ำบ่ได้เขาก็ซ่อมบ่ได้แม่จ้า สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทั้งไก่ทั้งไก่เนาะค่ะเนาะ เป็นจังใดกันเนาะจ้าสำบายดีบ่นี่ก็สำบายดีเนาะค่ะก็นั่งยิ้มของเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ <laughs> ที่เก่าเวลาเดิมชุดเก่านี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าไหนๆมันก็ได้ว่างแล้ว เพราะว่าวังหันคลิปที่แล้วนี่ก็เว้าให้ฟังไตเติ้ลให้เบิ่งว่าน้ำมันท่วมบ้านเนาะค่ะ มื้อนี้นี่ก็เลยบ่รู้ว่าสิได้กลับไปเฮ็ดงานจักโมงเพราะว่าต้องนั่งรอช่าง ที่เขาสิมาซ่อมท่อก็เลยถือโอกาสนั่งเฮ็ดคลิปไว้นะคะ กะจากที่ ถ่ายคลิปวังหันนี่ก็ว่าสิมาค่อยๆเว้าให้ฟังว่าไปจั่งใดมาจั่งใดหลังจากบ่เข้าป่าแล้วคือมิดซีรีนบ่ค่ะเฮาก็จะมาเริ่มต้นเว้าเนาะค่ะแต่ก่อนอื่นก็ ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับคำ คอมเมนต์เนาะค่ะจาก เอฟ ซี สุผู้สุคนจากพี่จากน้องแล้วก็ค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับที่ทุกท่านได้เข้ามาชมมากดติดตามนี่ก็ดีใจค่ะถึงบ่ได้ลงคลิปก็ยังมียอดคนติดตามเพิ่มขึ้นเนาะค่ะเนาะก็ยังมีคอมเมนต์มาให้ตอบคือเก่านี่ก็ขอบคุณไว้หลายๆนะตรงนี้เนาะค่ะก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะมีหยังก็คอมเมนต์มาเว้ามาคุยกันเนาะค่ะเนาะ กะ นั่นแหละจ้ะพี่น้องกะหลังจากที่ว่านี่ อ่าเที่ยวไปเที่ยวมาเมืองไทยเนาะค่ะเนาะยายก็เสียแล้วก็เคยเว้าไว้ว่า อ่าถ้าบ่ได้คิดว่าเป็นห่วงยายสิได้ไปได้มาแล้วก็อาจจะกลับไปหาการหางานทำเนาะค่ะ นี่ก็จะได้มาเว้าให้ฟังว่าก็ได้กลับไปทำงานนั่นแหละจ้ะหลังจากที่ยายเสียเนาะ กลับมาอยู่บ้านก็ บัดที่นี่ก็โอ้ยเงินทองมันก็ร่อยหรอได้บัดที่นี่พี่น้อง <laughs> มัน มันบ่มันมันบ่ปงอีหยังก็เพิ่นว่ามันบ่อันมันบ่ได้แบบว่าอันเพิ่มพูนน่ะพี่น้องเฮาบ่ได้หามาตืมเนาะ บัดที่นี่ ค่าครองชีพก็เพิ่มขึ้นบัดที่นี่พี่น้องค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรที่เคยจ่ายบิลในบ้านนี่ มันขึ้นหมดพี่น้องเพราะว่าก็อย่างที่ทุกทุกท่านได้รู้เนาะค่ะก็บ่แม่นขึ้นได้เฮียนนิกดอก ก็ขึ้นสู่หม่องสู่บ่อนสู่คนนั่นแหละจ้าก็เราเจอ ทั้ง โควิดแม่นบ่ แล้วก็มาเจอสงครามอีกบัดทีนี้พี่น้องทุกอย่างมันก็เลยเปลี่ยนไปหมดเลย บัดทีนี้นี่ก็เลย เพราะความโชคดีด้วยด้วยนะคะพี่น้องเพราะคิดว่าอยากเฮ็ดงานก็ ขอบบุญขอบคุณบุญกุศลที่นิกเคยทำเนาะค่ะก็เฮ็ดให้นิกแบบว่า จากคนที่ไม่ได้เคยเจอกันมาเป็นสิบกว่าปีสิบหกสิบเจ็ดปีพี่น้อง อยู่ๆก็ไปเดินสวนกันในเมืองเนาะก็ไปย่างสวนกัน อันไปทักเพิ่นนั่นจำชื่อเพิ่นก็บ่ได้พี่น้องนี่ก็นะ เออก็ไปทักเพิ่นเพิ่นก็ มีร้าน มีร้านนวดเนาะค่ะเพิ่นก็เปิดร้านนี่ก็โอ้ยหางานทำอยู่นะคะนี่ก็ว่าจั่งซี้เนาะ นี่ก็ว่านี่หางานเฮ็ดเพิ่นว่าจริงหรือเปล่านะไปไปทำด้วยกันไหมว่าซั่นเนาะนี่ก็โอ้ยรับปากทันทีพี่น้องก็นั่นแหละจ้ะก็เลยได้งาน ก็ไม่ได้กลับไปเปิดร้านเป็นของตัวเองเหมือนเมื่อก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่า ก็ตามเศรษฐกิจนั่นแหละเนาะพี่น้องนี่ก็เลยเออ ไปเฮ็ดงานนำเพิ่นก็ไปทุกมื้อก็แล้วก็บ่แม่นว่าทุกมื้อดอกพี่น้องก็คือไหนๆเราก็ตั้งใจจะทำงานอยู่แล้วมันเฮาก็เป็นแบบว่า อ่าเป็นทำงานให้ตัวเองแต่ว่าไป ไปเฮ็ดนำเพิ่นจั่งซี้แหมจ้ะคือถ้าเขาต้องการเราเราก็ไปให้ได้ตลอดนี่ก็เลยใหม่ๆนี่ คือไม่อยากให้เสียงานเสียการหรอกอะ ทำงานเต็มที่พี่น้องจากที่บ่ได้เฮ็ดงานมาสามปีก็กลัวแม่นบ่เริ่มต้นใหม่ทุกอย่างมันก็ อ่าถามว่าเมื่อยบ่ก็ เมื่อยแต่ว่าก็ภูมิใจพี่น้องเพราะว่าหนึ่งอย่างน้อย เราเห็นตัวเงินแล้วเราก็ได้มาบวกลบคูณหารค่าใช้จ่ายในบ้านได้เนาะค่ะก็บ่ต้องมานั่งอ่าทุกข์ใจปานใดว่า แต่ละเดือนเงินมันร่อยลงร่อยลงแม่นบ่ล่ะค่ะอันนี้คือคือความเข้าใจของนิกเนาะค่ะเนาะแล้วไปเฮ็ดงานจักโมงจักโมงยายนิก กะ จั่งของนิกนี่เนาะค่ะนิกก็คือนิกบอกทุกคนว่าก่อนจะมาเมืองนอกอยู่กับผู้แฟนเนี่ย เบิ่งซะก่อนว่าเขาอยู่ไสแบบใดนะที่นิกว่าน่ะจั่งนิกนี่บ้านนิกไม่มีรถไม่มีรถเมล์ผ่าน เดินไปขึ้นป้ายรถเมล์ก็ไกล อันทางย่างเท้าก็บ่มีพี่น้องก็แม่นบ้านเราก็บ่เป็นหยังดอกย่างข้างทางก็ย่างได้แต่ว่าอันนี้รถมันแล่นหันแล้วมันก็แบบว่าอันตราย แล้ว อันสภาพอากาศก็ไม่เหมือนบ้านเราใช่ไหมหน้านี้มันหน้าหนาวบัดทีนี้มืดหมอกคั่วนัวทะเลหมอกน่ะจ้า ย่างไปจั่งซี้มันก็สิลำบากเนาะนี่ก็ ลูกไปรับไปส่งพี่น้อง บางเทื่อก็หมู่นะคะเนาะไปรับไปส่งแต่ว่าก็ ร้านเปิดสิบโมงเริ่มทำงานเนี่ยสิบโมงเนาะค่ะแต่อย่างต่ำๆเราก็ต้องฮอดร้านเก้าโมงครึ่งแต่นี่ก็ลูกชายนี่เฮ็ดงานอยู่ในในเมืองอยู่ออฟฟิศในออฟฟิศเขานี่ก็บางวันเขาก็มารับเจ็ดโมงครึ่ง แปดโมงครึ่ง แปดโมงเช้าแล้วแต่แต่ตัวนี่เนี่ยต้อง เตรียมตัวให้เรียบร้อยพี่น้อง แล้วก็เป็นคนที่ตื่นแต่เช้าอยู่แล้วก็ตื่นมาก็เฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กชีวิตแม่น่ะพี่น้องก็อยู่กับลูกวัยรุ่นสองคนแม่นบ่อย่าให้เว้าเถาะ <laughs> อยู่กับลูกวัยรุ่นสองคนให้คิดเอาพี่น้องอ่านั่นแหละจ้าก็เฮ็ดก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแล้วนี่เป็นคนชอบทำอาหารแล้วก็เฮ็ดตื่นขึ้นมาก็กินกาแฟเตรียมห่อข้าวบางวันนี่ก็ทำกับข้าวตอนเช้าที่จะเอาไปกินที่ร้านอ่าบางวันก็ทำไว้ตั้งแต่กินกับลูกตอนเย็นเหลือก็ห่อไปที่ร้านเนาะค่ะถามว่าที่ทำงานมีไหมกับข้าวมีบ่อืดบ่อยากพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดมะมงมะม่าแนวอยู่แนวกินอิหยังมีไว้ให้หมดนั่นล่ะแต่ว่านิกเป็นคนที่ว่าเราชอบอยากกินอะไรเราก็เอาไปนำเนาะค่ะห่อไปนำกับข้าวเพิ่นก็มีให้กินทุกมื้อนั่นล่ะเนาะค่ะแล้วบัดที่นี่ก็เลิกจักโมงว่าติเลิกนี้ที่ร้านปิดสองทุ่มเนาะค่ะแต่ว่าคันบ่มีลูกค้า last booking อ่าทุ่มหนึ่งจั่งซี้เราก็กลับบ้านได้ค่ะทุ่มหนึ่งก็แท็กบอกลูกส่งข้อความบอกลูกไปรับกลับบ้านจากร้านถ้าเกิดว่าทุ่มหนึ่งสิลูกก็ไปรับก็สิประมาณทุ่มสิบทุ่มสิบห้ามาถึงบ้านก็เกือบสองทุ่มแล้วพี่น้องจากตัวบ้านนี้ไปที่ทำงานถ้ารถไม่ติดก็สิบนาทีขับรถเนาะค่ะก็ฟังเบิ่งก็คือบ่ไกลก็บ่ไกลดอกพี่น้องหกเจ็ดชั่วโมงห่างเที่ยก็ฮอดเอ้ยนาทีก็ฮอดเนาะค่ะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะตื่นแต่ไปแต่เช้ากลับค่ำเนาะค่ะกลับมากะมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอาบนงอาบน้ำบางเทื่อมันก็ดึกแล้วจั่งซี้น่ะพี่น้องนี่ก็เลยบ่ได้ก็เลยแบบว่าใจออกจักหน่อยก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปลงคลิปแล้วก็เจอบางคำคอมเมนต์เนาะค่ะก็บอกตรงๆว่าบางเทื่อก็ก็ใจออกพี่น้องก็คือนิกว่าเว้าไว้คลิปบางหันเนาะค่ะว่านิกไม่ใช่นักกฎหมายนิกไม่ได้แบบว่ามาเรียนสูงๆนิกไม่ได้มีความรู้อะไรแต่นิกเอาประสบการณ์ในในทุกสิ่งที่นิกพูดไปในแต่ละคลิปเกี่ยวกับเงินเงินทองทองของสามีฝรั่งนั่นแหละจ้ะเพราะว่าตั้งแต่ทำคอนอ่าช่องมานิกก็ได้เจอ เอฟ ซี หลายๆเคสที่เพิ่นเข้ามาฮู้จักกันมาคุยกันนิกก็เอาเคสของเพิ่นมาเว้าต่อมาบอกต่อบางเคสนิกก็เอาคำเว้าคำคอมเมนต์อย่างคลิปที่แล้วนิกก็เอาคำคอมเมนต์เพิ่นมาคอมเมนต์ขึ้นมาเว้ามาถามเพื่อใครที่มีประสบการณ์หรือว่าฮู้เพื่อจะได้ก็เขียนมาบอกนิกนิกก็เอามาเว้าต่อจังซี้แหมจ้าแต่ก็ออกตัวไว้ทุกครั้งว่านิกไม่ใช่ผู้รู้กฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะในแต่ละคลิปในแต่ละอย่างก็จะไม่เหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องนั่นล่ะจ้ากะก็ย้อนว่าเงินทองนั่นล่ะพี่น้องย้อนว่าเงินทองมีสายเข้าเด้อเด้อ ย้อนว่าเรื่องเงินเรื่องทองนำเนาะค่ะเนาะการที่เรา อ่า ได้มาเป็นเจ้าบ้านโดยตรงเนี่ยพี่น้องว่าเป็น เจ้าบ้านดูแลค่าใช้จ่ายอะไรทุกอย่าง เองเมื่อก่อนก็คือเว้าว่าผัวอัน สามีอันเป็นคนหาแต่ว่าเป็นคนหาเงินเข้าบ้านหมดกันยายนิกแม่นอยู่จ้ะแต่ว่าการที่หาเงินเฉยๆแล้วไม่ต้องมา อันนั้นอันนี้นั่นมันก็ง่ายกว่ากันอันนี้ทุกอย่างทุก detail เป็นของเฮาหมด ให้เจอกับตัวพวกคุณก่อนนะคะพวกคุณจะรู้นะคะพี่น้อง <laughs> ว่ามันเป็นจังใด ก็ขึ้นอีกว่า ถ้าใคร ที่สามีเสียแล้วมีเงิน ถังเงินล้านเงินแสนเงินหมื่นไว้ให้หลายๆอีหลีนั่น ก็จะสำบายไปเนาะค่ะแต่กันกรณีของนี้ก็ได้มั่งบ่แม่นว่าบ่ได้ มันก็ สามปีกว่านะคะพี่น้องไม่ได้ทำงานเงินก็ หลอดหลอไปเนาะค่ะ อ่าแต่อย่างน้อยก็บ่ได้ดูถูกเด้อค่ะพี่น้องอย่างน้อยก็ยังเออได้มีบ้านให้เราอยู่เนาะค่ะเนาะได้มีบ้านให้เราอยู่อาศัยอย่าง ไม่มีค่าใช้มีแต่ค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่ก็หลายอย่างอยู่เด้พี่น้อง หลายบาทอยู่แต่ละเดือนน่ะ เนาะค่ะ นั่นแหละจ้ากะ กะ ไร้สาระอีกแล้วล่ะนี่ก็ได้แต่ว่าก็มาส่งข่าวส่งข่าวพี่น้องนั่นล่ะค่ะว่าบ่เข้าป่าเก็บเห็ดแล้วเฮ็ดอีหยัง ก็ไปเริ่มต้นไปทำงานเนาะค่ะเนาะบางบางอาทิตย์ก็เฮ็ดเจ็ดมื้อเลยเด้พี่น้องเฮ็ดทุกมื้อเลยบางอาทิตย์น่ะ บางอาทิตย์ก็หยุดวันพุธนะคะบางคือบางอาทิตย์ก็หยุดวันพุธคือเมื่อวานนี่นิกหยุด หยุดแล้วคือบ่เฮ็ดคลิปคันยายนิกปัดสิว่าเนาะหยุดกะ หลายอย่างหลายแนวค่ะพี่น้องต้องสะสางบางเทื่อคัน คันสมอง <laughs> บ่ปลอดโปร่งนี่ก็คิดคำเว้าบ่ออก <laughs> เนาะค่ะกะ คลิปนี้กะจะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเหลียวออกไปข้างบ้านมาแล้วพวกที่จะมาซ่อม อ่าน้ำเนาะเดี๋ยวนี้ก็สิลักๆถ่ายรูปเขาเจ้าอยู่ดอกแต่ว่าก็สิบ่ให้เห็นแต่ว่าก็สิถามเขาเจ้าเบิ่งก่อนดอกว่าถ่ายถ่ายได้บ่เนาะค่ะ ก็ ยังไงก็ขอบคุณเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมีคำคอมเมนต์อะไรก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะติชมเพิ่มเติมความรู้ความคิดเห็นได้ยินดีค่ะสิ่งไหนพูดไปมันผิดมันพลาดนี่ก็ขอโทษขออภัยไว้นะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย อัปเดตเนาะค่ะพี่น้องอัปเดตหลังจากที่เมื่อเช้านี่ เมื่อเช้านี้ถ่ายกับให้เบิ่งเนาะค่ะทีนี้ถ่ายวิดีโอเริ่มต้นให้เบิ่ง น้ำท่วมระเนระนาดหน้าบ้านแม่นบ่จ้าตอนนี้เขาก็มาขุดแล้วเนาะค่ะ แต่ว่านี่ก็เปิดให้พี่น้องให้เบิ่งบ่ได้เด้อจ้านี่ โอ้ฝรั่งเพิ่นก็เฮ็ดงานหนักคือกันเด้พี่น้องนี่มือล้วนๆนะคะขุด ขุดนี่แล้วเพิ่นก็ไปขุดหม้องพู้นจ้ะ มื้ออื่นเขาก็สิกลับมาเฮ็ดใหม่เนาะค่ะกลับมาเฮ็ดอีกจั่งสิแล้ว ก็อัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะตอนนี้หน้าบ้านก็ แห้งค่ะพี่น้อง
We we keep getting told, some, like one person will tell us it's our pipe,
Yeah.
as in belongs to these houses, but then how, how could we